กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ช่วงวันที่ 10 ถึง 14 มกราคมนี้ ลมหนาวกำลังแรงจากจีนนะคะ จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้อากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศา อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาค่ะ
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดี ส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่
สวัสดีค่ะ พบกับอีฟอีกแล้วนะคะ วันนี้ EP 14 แล้วนะคะ อีฟอยู่ที่สวนรถไฟค่ะ กับเวหาอีกแล้วค่ะ
เวหาคุณสวัสดีครับผมชื่อเวหาคุณอาจจะคุ้นผมจาก EP 3 และ EP 12 ได้นะครับ
วันนี้มาที่ไหนกันครับ
สวนรถไฟครับ
มาทำอะไรกันบ้างครับ
เอา
ถ่าย YouTube อยู่
มีผู้โดยสารด้วย
เอ๊ะก็ต้องถ่าย YouTube สินะ
ถ่ายอยู่
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
สวัสดีค่ะ พบกับอีฟอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่สวนรถไฟนะคะ กับเวหาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเวหา คุณอาจจะคุ้นผมจาก EP 12 และ EP 3 ได้ด้วยนะครับ
มาเล่นกันค่ะ
มาเล่นกันที่สวนรถไฟครับ
แล้วก็เรามาดูดอกไม้ทานตะวันด้วยนะคะ มันจะสนุกมากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
ไปเลย
ไปเลย
แสงทองส่องมา ท้องฟ้าสดใส ดอกทานตะวัน ยิ้มรับวันใหม่ กลีบเหลืองเรืองรอง ดังทองอร่าม เบ่งบานงามตางดงามจับใจ ดอกทานตะวัน หันหน้ามองตะวัน ไม่เคยหวั่นไหว ต่อแสงร้อนแรง แม้ลมพัดผ่านไม่หวาดหวั่นแม้แต่น้อย เธอคือดอกไม้ที่แกร่งและแข็งแรง เมื่อยามฝนพรำ กลีบดอกชุ่มช่ำ เมื่อยามแล้งมา เธอยังคงงาม
ไม่หอมอ่ะ
ไม่เคยย่อท้อ
เหม็น
ต่อทุกข์ร้อนใดๆ เธอคือตัวอย่างของความอดทน ดอกทานตะวัน หันหน้ามองตะวัน ไม่เคยหวั่นไหว ต่อแสงร้อนแรง แม้ลมพัดผ่านไม่หวาดหวั่นแม้แต่น้อย เธอคือดอกไม้ที่แกร่งและแข็งแรง
เลือก
โอ๊ย
ไว้
นึกไม่ออก
เดี๋ยวทำอีก
ทำดีค่ะก็ดึง
ไม่ ไม่ต่อได้ไหม
มันไม่ต้องขนาดนั้น
ได้แล้ว
แล้วเอาตรงๆเดี๋ยวโยน โอ้โห
ได้แล้ว
อะไร ไม่ไปหามันดึงไม่นี่
ได้ด้วยเหรอ
เก่งมากได้5
ลูก
คะแนน
นี่
ได้แล้ว
ตอนนี้มันไม่มีแหลมๆอ่ะ
เดิน
อันนี้มันไม่มีแหลมๆให้ต่ออ่ะ
อันนี้มันมีแหลม
ได้แล้ว
ท่านจากใกล้ต้องชี้เอาว่าข้อไหน
บนหรือล่าง
ข้อไหนข้อไหนไปหาว่าข้อนี้เหรอ
ตรงที่น้องฝ้ายจับ
ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
ไปหาว่าอันนี้ใช่ไหมเอ๊ะหรืออันนี้นะ
อันนี้
อันล่าง
หรือที่น้องฝ้าย
เอ้ยใช่ด้วยถูก
ชื่อนกแล้วก็เป็นนอกนะคะ
กระรอกหรือกระนอก
กระนอก
กระนอก
กระรอกค่ะลูก
กระนอก
กระรอก
กระนอกกำน้ำ
กระนกตำนาน
กระลอกมันเป็นอย่างนี้มันพูดว่ากระลอก
ตอบ
กระรอก
แล้วมันนี้
แต่มันต้องนั่งอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใครเช่าเรือ
กะ
เรือหางยาว
กะ
น่ารักไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะ
อันนี้คือน้ำหมีเนย
ครับผมชอบน้ำหมีเนยอร่อยซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขา
ไปหา
โชว์ลายด้วยโชว์ลาย
ให้กล้อง
มีเนยเอา
มีเนยร้องเพลงไงนะ
มีเนยมีเนยมีเนย สีเขียวเศษอาหารสีน้ำเงินขยะทั่วไป สีเหลืองรีไซเคิล ทุกคนต้องทิ้งขยะให้ถูกด้วยดูข้างบนนี้มันจะมีบอกครับ
แล้วว่าพ่อแม่ต้องการ
ต้องทิ้งอันสีเหลือง
หรอ
รีไซเคิล
ต้องห้ามที่ต้องเงียบก็
แม่
ไม่ใช่
น้
เออใช่
รีไซเคิล
ไม่จริง
เลือดไหล
อ้าว
สายแบบว่าทางตัวเป็นเลือด
ที่สังเกต จะขยับหรือเปล่า ขยับหรือเปล่า แพ้เลยนะกูเอาปืนยิงปิ้ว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 
เริ่มไหม
เริ่มใหม่เริ่มใหม่อีกแล้ว
โอเค
หนึ่งสองสามก็ว่าก็ จะจำ
เลือดไหล
โอเคอ่ะต่อไปใครเป็นบ้าง
หนู
อันอ่ะอีฟเป็นนะ
มีน้อยเป็น วัวฟัวฟัววัว
เย้
ก็อยู่นั่น
กลัวกลัวกูไปหาเป็นไปหาเป็น โกโกวาโกตีเด้อนะ กู ก็
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปที่ playground กันนะครับ
ที่นี่มีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ
อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ
ออกกำลังกายกับพี่อีฟนะคะ
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ลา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 
เราอยู่ที่บ้านออกกำลังกายทุกวันเลย
ตรงขึ้นตรงขึ้นตรงขึ้น ก็อ้วนนะคะแต่ถ้าไม่ดื่มเบียร์เยอะก็ไม่อ้วนค่ะ ก็อ้วนนะคะแต่ถ้าไม่ดื่มเบียร์เยอะก็ไม่อ้วนค่ะ ชื่อว่า ที่นี่มีเด็กเยอะมากเลยค่ะ มากันเป็นครอบครัวเลยค่ะ
ต้องไปค่ะ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you wanna do.
อันนี้คือดอกเกาดาวกระจายนะคะ
มันไม่มีทางเข้าเลย
ว้าว หอมจังเลยค่ะ
Give me all you got, don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time.
Hello, beautiful.
Because
Wow.
Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you
เป็นยังไงคะวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับพี่อีฟ
ใครอยากออกกำลังกายมาที่สวนรถไฟนะคะ
วันนี้ใกล้มืดแล้วนะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แต่อย่าลืมนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพราะว่าไม่รู้เลย
มันเนี่ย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 กลับบ้านแล้วนะคะ
กลับ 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 กลับ